สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ยายมงสิมาเฮ็ดแกงปลาใส่วุ้นเส้นค่ะ แกงปลาข่อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คือปลาข่อคั่วเรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างน้ำเกลือเรียบร้อย ปลาข่อมื้อนี้มีไข่จักหน่อยค่ะพี่น้อง มีไข่นำ แกงใส่วุ้นเส้นค่ะ ใส่ผักอีตู่ ต้นหอม นี่ค่ะคือเครื่องที่ใส่แกง อันนี้คือเครื่องแกงก็คือตะไคร้ค่ะ แล้วก็พริก หอมแดงค่ะ วุ้นเส้นค่ะ แกงใส่น้ำปลาแดกปลาร้าของเรานี่แหละค่ะ ยายมงก็สิลงมือตำเครื่องก่อนค่ะ ตำตะไคร้ค่ะ หอมแดงพริกลงไปแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เครื่องแกงลงไปเลยค่ะ น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะ ปรุงเครื่องเลย เกลือค่ะ น้ำปลาค่ะ ผงชูรส รสดีค่ะ หม้อเดือดคักแล้วค่ะ ยายมงก็สิเอาปลาลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะปลา ใส่ตะไคร้ค่ะพี่น้อง ตะไคร้ลงไปเลยค่ะ ตะไคร้ ใบบักกูดค่ะ ตักฟองออกค่ะ หม้อกำลังฟดอบอวนเลยพี่น้อง ตะไคร้ใบบักกูดลงไปแล้ว รอให้ปลาสุกดีค่ะ ชิมรสค่ะ เติมน้ำปลาร้าอีกนิดหน่อยค่ะ ยังบ่นัวปานใด น้ำปลาอีกหน่อยนึงค่ะ ปลากระสุกดีแล้วพี่น้อง ค่ะ สุกแล้วเส้นลงไปเลย วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ ปลาสุก วุ้นเส้นกะสุกแล้วค่ะ ต่อไปก็ต้นหอมลงไปเลยค่ะ ต้นหอม ผักอีตูลงไปเลย ยกลงจากเตาไฟเลยค่ะ สุกแล้วพี่น้อง ยกลงจากเตาไฟแล้วพี่น้อง หน้าตา แกงปลาใส่ เส้นร้อนใส่วุ้นเส้นล่ะค่ะ แกงแบบอีสานบ้านเรานี่ค่ะพี่น้อง ก็สิเทใส่ถาด กินได้เลยค่ะ แล้วล่ะจ้า มาเด้อแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แกงปลาใส่เส้นร้อนก็ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกันกับยายมงเด้อ คลิปนี้ยายมงขอจบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ